แม้ว่าขณะนี้เราเห็นฝนตกในช่วงปลายฤดูฝน แต่อย่าลืมว่าปีนี้เราอยู่ในช่วงปรากฏการณ์เอลนิโญร้อนแล้งนะคะ ในระยะเริ่มต้นขณะเดียวกันนะคะ เราก็เพิ่งเข้าสู่ฤดูแล้งอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งแม้จะยังไม่เห็นเรื่องของการเผาเกิดขึ้นต่อเนื่อง แต่ว่าภาวะของฝุ่นที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันค่ะ ในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่าฝุ่น PM 2.5 นะคะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพุ่งสูงตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ พบว่าขณะนี้ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันเนื่องจากมวลอากาศเย็นเริ่มเข้ามาปกคลุม ประกอบกับลมอ่อนทำให้การระบายฝุ่นละอองในพื้นที่ไม่ดีเท่าที่ควร ส่งผลให้ฝุ่นละอองที่สะสมในพื้นที่นะคะ ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากค่ะจากที่เห็น แต่ถ้ามาดูสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 จากข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษนะคะ พบว่าเกินมาตรฐานเกือบทุกเขตค่ะ และกรุงเทพมหานครนะคะ ติดอันดับ 14 นะคะของโลกที่มีมลพิษมากที่สุดในรอบ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมา และที่สำคัญวันนี้นะคะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นนะคะ สภาพอากาศไม่ได้ค่อยดีนักนะคะ แต่ว่ายังโชคดีหน่อยที่ขณะนี้นะคะ สถานการณ์นั้นก็ค่อนข้างที่จะหนักต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าดูภาพรวมทั้งประเทศในขณะนี้นะคะ จะพบว่าฝุ่น PM 2.5 นะคะ จะมีมากในพื้นที่ทางด้านของภาคกลางเท่านั้นเองนะคะ แต่จะมีทางด้านของภาคอีสานนะคะ บางจังหวัดเท่านั้น ส่วนพื้นที่ทางด้านของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ค่อนข้างที่จะมีหนักค่ะ ภาคเหนือเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ สถานการณ์แบบนี้นะคะ อาจจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและรุนแรงขึ้น หากสภาพอากาศเย็นนะคะ เข้ามาปกคลุมพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบนนั่นเองนะคะ กรมควบคุมมลพิษค่ะ เขาคาดการเอาไว้ด้วยนะคะว่ากรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้ยังคงมีแนวโน้มของฝุ่น PM 2.5 อยู่ในระดับปานกลางค่ะ เขตที่มีความเสี่ยงได้แก่หลักสี่จตุจักรคลองเตยพระโขนงบางนาพญาไทดินแดง แล้วก็เขตห้วยขวางนะคะ แต่จุดที่มันจะเกินมาตรฐานในวันพรุ่งนี้ให้ระวังเลยแถวแถวคลองสามวา มีนบุรีสะพานสูงตลิ่งชันบางกอกน้อย ทวีวัฒนานะคะ บางแคหนองเข็ม แล้วก็บางบอนนั่นเองค่ะ ส่วนถัดไปในวันที่ 6 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็พบว่าหลายเขตจะยังคงมีฝุ่นนะคะ อยู่ในระดับปานกลาง แต่จะเกินมาตรฐานเป็นส่วนใหญ่แถวแถวกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกและกรุงเทพทนทางฝั่งใต้นั่นเองค่ะ แม้ว่าขณะนี้จะมีฝนเข้ามาแต่ด้วยจากมวลอากาศสูงที่เข้ามาทำให้ฝุ่น PM 2.5 นั้น ก็จะยังคงมีแนวโน้มฝุ่นไม่ได้ลดลงมากนักนะคะ ส่วนทางด้านของผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมภูมิสารสนเทศของจิสด้ากล่าวด้วยว่าต่อจากนี้ไปไทยจะมีแนวโน้มฝุ่น PM 2.5 เพิ่มมากขึ้นต่อไปอีก ซึ่งปีนี้ไปอีก 2-3 ปีข้างหน้า ไทยจะเผชิญกับปรากฏการณ์เอลนิโญร้อนแล้ง ซึ่งมันเกี่ยวพันกับอุณหภูมิที่สูงขึ้นของโลก ที่เกิดปรากฏการณ์ Extreme Event หรือความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศโลกที่มีแนวโน้มรุนแรง เพราะขณะนี้โลกก็เข้าสู่ยุคโลกเดือดแล้ว
เมื่อโลกที่ร้อนขึ้นนะครับในเรื่องของความแห้งแล้งที่มันรุนแรงขึ้น การเกิดฝุ่นมันก็จะตามมาโดยเฉพาะมาของปีนี้นะครับที่เรากำลังจะเข้าสู่ในปรากฏการณ์เราเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนิโญแล้วนะครับแล้วมันจะส่งผลต่อไปอีก 2-3 ปีนะครับดังนั้นในเรื่องของฝุ่นจะรุนแรงขึ้นดังนั้นเมื่อฝุ่นรุนแรงขึ้นในเรื่องของการติดตามการมอนิเตอร์การแก้ปัญหาของเราก็ต้องเข้มข้นขึ้น ทางจิสด้าเองนะครับก็จะใช้ข้อมูลดาวเทียมที่มีเซ็นเซอร์ใหม่ๆและมีการตรวจวัดใหม่ๆที่ให้บอกค่าคุณสมบัติของฝุ่น บอกถึงการเคลื่อนไหวของตัวฝุ่นทั้งในระดับแนวราบและแนวดิ่ง
เราก็จะเน้นเรื่องของการบริหารจัดการไฟควบคุมไฟนะคะมีทั้งการบริหารจัดการเชื้อเพลิงนะคะการ เฝ้าระวังแล้วก็ดับไฟทำยังไงก็ได้ให้เกิดไฟน้อยที่สุดนะคะโดยการที่เอาเชื้อเพลิงทั้งจาก เก็บเชื้อเพลิงจากในป่าให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็นำเชื้อเพลิงจากภาคการเกษตรนะคะเอามาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดเพื่อที่จะ ลดความต้องการเผาในพื้นที่ลงนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราก็มีการระดมสรรพกำลังนะคะวัสดุอุปกรณ์รถราม้าไซต์ต่างๆถ้าเกิดมีไฟขึ้นมาจะต้องดับให้ไวดับให้เร็วเพราะว่าเอลนิโญที่มันจะรุนแรงขึ้นเนี่ยถ้ามันเกิดไฟแล้วเนี่ยมันจะดับยากมาก
ขณะนี้นะคะสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI ก็เปิดเผยด้วยนะคะว่าสำหรับต้นตอใหญ่ของฝุ่น PM 2.5 นะคะที่เกิดขึ้นมากในช่วงปลายฤดูหนาวถึงฤดูแล้งมกราคมถึงมีนาคมนะคะนั่นเป็นเพราะว่าเกิดจากความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือที่มีกำลังอ่อนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกำลังอ่อนลงเหมือนกันค่ะแล้วก็มีลมสงบประกอบกับการผกผันกลับของอุณหภูมิในอากาศทำให้เกิดสภาวะอากาศร้อนด้านบนกดทับอากาศเย็นด้านล่างเหมือนฝาชีครอบนั่นแหละค่ะการไหลเวียนการถ่ายเทอากาศที่ไม่ดีแบบนี้ฝุ่นควันจึงสะสมในอากาศและสภาพอากาศที่แห้งก็ยังเอื้อต่อการที่ทำให้เกิดไฟป่าได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะคะก่อนหน้านี้จึงมีข้อเสนอนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเร่งศึกษางานวิจัยนะคะเพื่อที่จะเพิ่มพูนนะคะความรู้ความสามารถนะคะสำหรับการจัดการกับนโยบายของฝุ่นให้ได้มากที่สุดค่ะและจริงๆแล้วนะคะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการกระจายงบประมาณไปสู่ท้องถิ่นขณะเดียวกันการจัดทำนโยบายแผนปฏิบัติการด้านฝุ่นของชุมชนก็ยังน้อยมากอีกด้วยค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของงานวิจัยเขาก็ได้เปิดเผยว่าถ้าจะให้ดีจริงๆแล้วนะคะจะต้องมีนโยบายในเรื่องของการลดการเผาในพื้นที่โล่งในภาคเกษตรแล้วก็ถ้าพูดถึงระยะสั้นลดการเผาเนี่ยรัฐจะต้องอุดหนุนสนับสนุนเครื่องจักรให้ทันสมัยโดยเฉพาะทางด้านการเกษตรส่วนระยะกลางก็สามารถสร้างอาชีพใหม่ได้ให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ระยะยาวใช้พลังงานทดแทนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมคะจากงานวิจัยของ TDRI ก็ตั้งโจทย์ว่าทำไมการแก้ปัญหาหมอกควันของรัฐจึงล้มเหลวแนวทางการจัดการฝุ่น PM 2.5 แบบที่จะต้องจัดการภัยพิบัติไม่ใช่แนวทางที่เหมาะสมอีกต่อไปดังนั้นเพื่อที่จะให้ดีจะต้อง ลงงบประมาณไปที่ท้องถิ่นนะคะเพื่อลดความซ้ำเติมต่างๆที่สำคัญกฎระเบียบต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็จะต้องมีการบริหารจัดการใหม่ไม่ใช่ว่าการสร้างกฎระเบียบยังไปซ้ำเติมคนในพื้นที่อีกด้วยดังนั้นการจัดสรรงบประมาณการแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นกับความร่วมมือที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้คือการเตรียมพร้อมระยะสั้นระยะยาวถ้าหากว่าเราไม่จัดการการบูรณาการต่อจากนี้ไปเราก็อาจจะยังเผชิญกับฝุ่นอีกต่อไปนั่นเองค่ะ